สรุปการใช้งานตัว แปดสองหนึ่ง ยู นะครับ ตัวใหม่ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ แปดสองหนึ่ง ยู ถ้าดูภายนอกก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตัวเดิมนะครับ ถ้าฟังเสียง จะเห็นว่าเสียงของตัวใหม่อ่ะ เรียบขึ้นเบาเบาเสียงเบาขึ้นนะครับ เสียงเบาแล้วก็ บอกได้เลยว่ามันเนียนขึ้น ตัวเดิมนะ นี่ แรงอย่างเดียวเลย เอามันอย่างเดียวเลย อีกเรื่องหนึ่งที่ตัวใหม่ทำได้ดีมากๆ คือการขันกับงานที่เป็นชิ้นเล็กนะครับ นี่คือชัดเจนมากๆ เขาออกแบบมาใหม่ ด้านในเนี่ยถ้ามี tap mode เนี่ย มันทำให้ขันงานละเอียดได้เลย บอกว่าได้เลย ตัวเก่านี่ทำไม่ได้นะ ตัวเก่านี่ของเขิงที่เป็นงานพลาสติกพังหมดแน่นอน แต่ตัวใหม่เนี่ยตัวเดียวตั้งแต่งานละเอียด งานขันชิ้นงานนะ จนถึงงานยิงแบบงานหนักทำได้หมดเลย แล้วก็แม่นด้วยนะ เรื่องที่ชัดเจนมากๆคือ เอ ไอ แม่นมากๆนะครับ ตัวเดิม เอ ไอ ยังไม่ค่อยไฟมันสว่างมากจริงนะ ตัวที่จะใช้ tap mode ได้ดีก็คือต้องเป็นตัวที่เป็นใช้ฟังก์ชัน แบบที่เป็นสีฟ้าๆ เม็ดหนึ่งเม็ดแรกนะครับนี่ โอ้โหไฟมันสว่างจริงนะ สุดยอดเลย พอมันเป็น tap mode สิ่งที่สังเกตได้เลยนะครับ ก็คือการ ทำลายชิ้นงานเนี่ยไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ นี่คือจุดที่เขาเด่นมากๆนะครับ ก็ต้องบอกว่า ปรับมาใหม่นี่ดีขึ้นทุกมิติเลยนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยว่าถ้าอยากจะได้ไฟแยงตาดีจริงๆ ตัว แปดสองหนึ่ง เนี่ย ก็เหมาะเลยกับการที่จะเอาไว้ติดบ้านนะครับ บอกเลยว่ามันดีกว่าเดิมชัดเจน